สวัสดีครับผมเพทาววันนี้ผมจะมาเล่น Melon Playground มีเมลอนตัวหนึ่งมันจะแกล้งเพื่อนแต่ในเค้ก มันมีที่ยึดเค้กไว้ให้ตั้งตรงไม่ให้มันล้ม มันเป็นไม้แหลม แทงเข้าไปที่หน้าเมลอน ดึงออกมาตายแล้ว ตายเลย ไอ้คนข้างหลัง โอ๊ย โกจัด เอาควอดมา ระเบิดดูม อืมเอื้อแทงมีดนั่นไปเอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อแตกหนึ่ง อันนี้ก็มาฆ่า ไอ้นี่ ฆ่าต่อไปกลายเป็นทอดทอด ฆ่าต่อไปกลายเป็นทอดทอด ใช้ดาบฆ่า ใช้ดาบปักดู ใช้ดาบฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ดาบปักหลังดาบปักหลังคิดในแง่ดีดาบปักหลัง แล้วก็เปลี่ยนดาบอืมดาบปักหลังเหมือนเดิม ดาบปักหลังจริงๆอันนี้เค้กอีกอันแล้วเออ แตกหนึ่ง หัวหลุดเลยคราวนี้ เค้กทุกอันของเมลอนมันมี มีดซ่อนอยู่งั้นหรือ มันเป็นที่ยึดเค้ก ชั้นยอด เออเอออันนี้เจอเค้ก อีก เค้กเค้กเค้ก เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ โอ้โดนเค้ก คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มั่วมากๆเมลอน ถือกล้องไว้ตรงหัว เจออะไรก็ไม่รู้
เราเห็นยังไง
เมลอนกำลัง
เสียงดัง
เดิน ไป พอได้แล้ว นี่เมลอนกำลังเดินไป และ อะไรอีกแล้ว คลิปจะเป็นคลิปที่มั่ว หมูพางกับเพื่อน อันนี้ลงมาแล้วได้เก้าอี้พอดี เฮ้ย เมลอนตัวนี้กำลัง ฉีดยาเพื่อช่วยตัวเอง
ห้าสิบนะครับเมื่อกี้มีแต่เล็กโลครับ
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มั่วมากจำสอง พอได้แล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่มั่วมาก เมลอน skinwalker
เออมันให้ตอบแบบสอบถามอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด เราไม่ได้ทำเลย
เมลอน skinwalker เมื่อกี้เม
เราภูมิใจทุกครั้ง เมื่อได้
พอแล้ว
เราก็เลยกดข้าม เราจะไม่ปิดเลย
นั้น
เราว่าคนดูแบบพุ่งเป็นล้านแน่นอนคลิปเนี้ย
ว่าสิ่งนี้คือสิ่งไหนเนี่ย
เออ มีให้เอ้ยเดี๋ยวนะมีได้เชื่อมบลูทูธกับลำโพง ไอ้ใหญ่
หยุดได้ละ
นี่คือห้องคาราโอเกะ
หยุดได้แล้ว ปิดเครื่องเลย ได้
คนช่วยกันร้อง เวลาร้องอยู่ในห้องเรียนเสียงดัง
โอ้โห
นี่มี pickaxe นอนอยู่เออเออ
เปิด ร้องเพลงเพราะหรือร้องเสียง เหมือนมันดังอยู่แค่ข้างหลัง
เมื่อไหร่จะได้ผักได้ผักแล้วเนี่ย นี่ถือ pickaxe แล้วก็ขุด ว้า ว้า นี่ขุดหายารักษาได้ยา ไว้ผมจะมาทำคลิปสนุกสนุกให้ดูอีกนะครับ